KRUA KRUAdotCO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิกๆ
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับคำถามที่ว่าขมิ้นกับปูนทำไมเข้ากันไม่ได้ ขมิ้นกับปูนอ่ะเป็นสำนวนที่เรามักได้ยินเวลาเปรียบเปรยคนที่ไม่ถูกกันใช่ไหมล่ะคะ อย่างเช่นสองคนนั้นน่ะเวลาเจอกันทีไรก็เหมือนขมิ้นกับปูน ทะเลาะกันทุกที เป็นสำนวนที่เราเข้าใจได้ทันทีเลยค่ะว่าจะใช้กับคนที่ไม่ถูกกัน แต่สงสัยไหมล่ะคะว่าทำไมต้องเป็นขมิ้นกับปูน สองสิ่งนี้มาเจอกันตอนไหนถึงบอกว่าเข้ากันไม่ได้ ขมิ้นกับปูนนะคะ เป็นคำเปรียบเปรยที่เกิดจากวัฒนธรรมการกินปูนกินหมาก ใครที่เกิดทันยุคคุณยายคุณย่ายังเคี้ยวหมากอยู่นะคะ ต้องเคยเห็นปูนแดงในเชี่ยนหมากแน่ๆ ปูนแดงที่คุณยายเอาไว้ป้ายในพลูก่อนมวนนั่นแหละค่ะ ซึ่งปูนแดงนะคะจะทำจากปูนขาวผสมขมิ้นและเกลือลงไปเล็กน้อย ปูนขาวจะทำจากเปลือกหอยหรือหินปูนที่สุมไฟจนเป็นสีขาว แต่ปูนขาวนั่นนะคะจะมีคุณสมบัติเป็นด่างแก่ หากนำมาป้ายพลูมวนเป็นหมากก็จะกัดปากกัดคอทำให้เกิดอาการระคายเคือง ซึ่งคนโบราณเขาก็จะเติมผงขมิ้นเข้าไปเป็นการดับฤทธิ์ของปูน เพราะในขมิ้นนะคะจะมีสารสีเหลืองที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน เข้าไปทำปฏิกิริยากับปูนให้มีฤทธิ์ด่างอ่อนลง มีกลิ่นหอมเฉพาะ และจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีส้มแดงค่ะ ปูนขาวก็กลายเป็นปูนแดงแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ล่ะค่ะ ปูนแดงนะคะที่ได้จากการผสมขมิ้นกับปูน นอกจากจะเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ในเช่นหมากแล้ว ยังเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำน้ำปูนใสด้วยค่ะ ช่างฝีมือขนมไทยมักจะใช้น้ำปูนแช่ผักผลไม้ไว้ก่อนเชื่อม ซึ่งแคลเซียมในน้ำปูนอาจจะมีปฏิกิริยากับผนังของเซลล์ผักผลไม้ทำให้แข็งแรง ไม่เละแม้ว่าจะโดนความร้อนนานแค่ไหนระหว่างเชื่อมก็ตามค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ คนโบราณเขาก็เลยหยิบยกขมิ้นกับปูนขึ้นมา สื่อถึงสองสิ่งที่เป็นอริไม่ถูกกัน เจอกันทีไรมีเรื่องกันทุกที เหมือนกับขมิ้นกับปูนที่ต่างมีฤทธิ์ในตัวเอง เมื่อมาเจอกันจึงเกิดปฏิกิริยากันทันที
KRUA KRUAdotCO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก